กับสวัสดีจ้าทราบพี่น้อง Youtube ทุกผู้ทุกคนสาวแหล่คนเก่าคนเดิมมาละจ้ามื้อนี้บ่มีแนวเสริมพี่น้องมีจากนอกจากปุ๋ย <laughs> และสาวแหล่ขอขอบพระคุณผู้ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามสาวแหล่ด้วยจ้าเพราะว่า หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งกดติดตามก็ให้ เฮ็ดให้สาวแหล่มีแรงสู้ในชีวิตต่างแดนต่อไปได้คือกัน ปุ๋ยพี่น้อง มื้อนี้สาวแหล่ไปหว่านปุ๋ยหัวแต่สิเข้ามา หว่านเบิด ได้ถังหนึ่งแล้วพี่น้องได้อีกถังหนึ่งหว่านก็ยังทันได้แล้วดอก เพราะว่าหยังติเพราะว่าตอนนี้น่ะ มัน บ่แม่นค่ำแล้วบ่สาวแหล่สิเข้าไปเบิ่งลูกก่อนเพราะว่าเอาน้องเอลินาไปให้นำเอื้อยเขาให้เขาเบิ่งไว้ให้ แล้วปุ๋ยมาซิดาเพิ่นไปซื้อมาให้เมื่อวานนี้สาวแหล่หัวแต่หว่านเปิดถังหนึ่งเหลือถังหนึ่ง ไปส่องเบิ่งลูกก่อนสาวแหล่ค่อยสิออกมาหว่านอีกให้มันแล้ว เดี๋ยวสาวแหล่สิพาให้พี่น้องไปเบิ่งว่าเด็กน้อยออกกันเป็นจั่งใด การที่ มีลูกติดมานำน่ะ มันก็ดีอย่างหนึ่งพี่น้องเพราะว่าหยังติเพราะว่าเวลาเราออกมาเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนจั่งซี้ เขาก็ช่วยเลี้ยงน้องให้อยู่ เขาก็ป้อนข้าวป้อนน้ำ ให้น้องได้อยู่ ชงนอกชงนมหมู่นั้น แล้วเวลาสาวแหล่เมื่อยจั่งซี้เขารู้ว่าแม่เมื่อย เขาก็สิไปเฮ็ดแนวกินหุงข้าว แล้วก็เฮ็ดแนวกินอาหารไทยให้สาวแหล่กิน ถึงบางเที่ย เวลาสาวแหล่บอกอิหยังเขาอาจสิเถียงเป็นธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะเด็กน้อยเนาะ ก็เถียงพ่อแม่เป็นธรรมดา สาวแหล่ ถอดเสื้อก่อนพี่น้องไม้เซลฟอกเซลฟี่ก็บ่มีมีแต่ไม้กล้วยขยะว่าสิมาเฮ็ดไม้เซลฟี่อยู่ ถอดเสื้อจักบาทกันจ้ะ เด้อพี่น้องเอ้ย บางคนเห็นอ่ะว้าจะแม่นผู้ร้ายนี่ ผู้ร้ายปานนี้ยังกล้าถ่ายลงอั่นวิดีโออยู่เนาะถ่ายคลิปลงวิดีโออยู่เนาะเพิ่นก็สิว่านี่เนาะ บ่หัวแน่ว่าซั่น ปานหางไก่เพิ่นก็สิว่าเดะ <laughs> ปากก็แหล่ๆว่าซั่นก็สร้างเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะตัวตนที่แท้จริงของสาวแหล่ บ่ได้แต่งหน้าทาแป้งนำเขาเจ้าจักเทื่อดอกพี่น้อง เพราะว่าแต่งหน้าทาแป้งแล้วเขียนคิ้วเขียนตาแล้วก็ไปอยู่ในสวนคือเก่าบ่มีคนเห็น สาวแหล่ก็เลยบ่แต่ง สาวแหล่สิพาไปจอบเบิ่ง น้องเนยกับน้องเอลิน่าพี่น้อง เดี๋ยวเขายังทันได้รู้อยู่ว่าสาวแหล่มา เขากำลังป้อนข้าวน้อง เด็กน้อยเอากันเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งตอนนี้น้องเนย ก็ได้สิบเอ็ดปีแล้ว น้องเอลิน่าก็ได้สี่เดือน
เอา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 เอ้ยเบิ่งเค็ดคอนี่เป็นตาซังแท้ล่ะ น้องสาวข้อยนี่เป็นตาซังแท้ล่ะ เอ้ย อ่ะมาแล้วบ่
อ้าว <laughs> ป้อนข้าวน้องพี่น้อง จ๊ะเอเอลีน่า
ถึงต้องบีบอันนี้ เบิ่งเปื้อนเบิดพุ่นน่ะ
นี่ล่ะแท้พี่น้องเอ้ยยามสาวแหล่ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานมาเมื่อยๆสาวแหล่ก็เข้ามาในบ้านแล้วก็โทรหาลูกชายที่อยู่ไทย พอสาวแหล่ ได้คุยกับลูกที่อยู่ไทยลูกชายที่อยู่ไทยแล้วแล้วก็เข้ามาเบิ่งเข้ามาเห็นน้องเนยกับน้องเอลิน่าสาวแหล่ก็เซาเมื่อยแล้วพี่น้อง มีแรงสู้ ต่อไปละแต่ละมื้อ โอ้โอ้ เด็กน้อยเลี้ยงกันพี่น้อง จ๊ะเอเอลิน่า
<laughs> กินข้าวเปื้อนเบิด
กินข้าวเปื้อนเบิด
เอ๊ะน่ะ เอ๊ะน่ะ
จั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ยเด็กน้อยเอากัน เด็กน้อยป้อนข้าวกัน
เอ๊ะน่ะกินข้าวจั่งใดบุ
ตอนนี้ก็เวลา ทุ่มสามสิบห้าแล้วพี่น้องอยู่นอร์เวย์ ทุ่มสามสิบห้าแล้ว อ้าว เวลาสาวแหล่เมื่อยสาวแหล่ท้อพอสาวแหล่เขามาเห็นลูกเห็นเต้าจั่งซี้โทรไปหาลูกชายอยู่ไทยแล้วสาวแหล่ก็ มีแรงแล้วพี่น้อง นี่แหละสิ่ง ที่สำคัญที่สุดของพ่อกับแม่เนาะพี่น้องเนาะ กำลังใจที่ดีที่สุดยาที่ดีที่สุดคือ ลูกเต้านี่แหละพี่น้องถ้าไม่เห็นลูกเห็นเต้าแล้วเราก็ หายเมื่อย ที่สาวแหล่ เฮ็ดเมื่อย ซุมื้อนี้เฮ็ดไร่เฮ็ดสวนปลูกมัน ทุกมื้อนี้ก็เพื่อว่าอนาคตของลูกเต้าเขาสิได้สุขสำบายในภายข้างหน้า เขาสิบ่ได้ทุกข์ลำบากคือสาวแหล่ เขาสิได้เรียนหนังสอกหนังสือดีดีอนาคตของเขาเนาะพี่น้องเนาะ เขาสิบ่ได้เรียนหนังสือน้อยน้อยจบ แค่ ม.สามคือจั่งสาวแหล่ บางคนสิว่าเอ้า จบแค่ ม.สามมันเป็นหยังคือจั่งเว้าภาษาอังกฤษได้เป็นหยังคือจั่งได้หมากสีดาเพิ่นก็สิว่าจั่งซี้เดะเนาะ ที่สาวแหล่เว้าภาษาอังกฤษได้ก็เพราะว่าสาวแหล่เรียนตอน ม.สามพี่น้อง และอีกอย่างหนึ่งที่สาวแหล่ได้หมากสีดาก็คือว่า เอื้อยของสาวแหล่ลูกพี่ลูกน้องกันเพิ่นเป็นครูเนาะเพิ่นก็เฮ็ด อั่น ไทยเฟรี่ให้ สาวแหล่ก็เลยพ้อกันกับเพิ่นกับมักสีดา บางเที่ยก็ฟังกันบ่รู้เรื่องดอกพี่น้อง เพราะว่าหยังติเพราะว่าสาวแหล่ก็เรียนมาแต่อยู่มสามเนาะบางคำมันก็ลืมเนาะบางคำเราก็ จำบ่ได้เนาะ ก็ใช้แปลเอาใน Google ก็เขียนส่งอั่น Messenger ให้กันทางอั่นข้อความแล้วก็สาวแหล่ก็เอาไปเปลี่ยน เป็นภาษาไทยใน Google ค่อยสื่อสารกันรู้เรื่องพี่น้อง <laughs> เพราะว่าสาวแหล่ <laughs> จบแค่มสามสาวแหล่ก็เลยว่าสิให้ลูกสาวหรือให้ลูกของสาวแหล่นี่ทุกคนนี่ เรียนหนังสือหนังสือ ให้จบสูงๆให้ได้เป็นครูเป็นนายคนเจ้าคนความหวังคนเป็นพ่อเป็นแม่น่ะว่าเนาะพี่น้องอยากให้ลูกให้เต้าเนี่ย เป็น ครูเป็นนายเป็นเจ้าคนนายคนแต่ว่าจักเขาสิเป็นหยังก็ แล้วแต่เขาแหละเนาะพี่น้อง เลี้ยงได้แต่กาย แต่ใจเขาเลี้ยงบ่ได้ ตอนนี้สาวแหล่ก็เข้าไปเบิ่งน้องเนยกับน้องเอลินาแล้วเขากำลังป้อนข้าวน้องแล้ว แล้วสาวแหล่ก็เลยว่าสาวแหล่สิไปหว่านปุ๋ยให้มันแล้วพี่น้องเพราะมันเหลือบ่หลายเหลือแค่โซนนี่เหลืออยู่หน่อยเดียว มันก็แล้วแล้วเรื่องอีกอย่างหนึ่งน้องเอลินาก็เริ่มไห้แล้ว สาวแหล่ก็สิฟ้าวฟ้าวไปหว่านแล้วแล้วก็สิฟ้าวมาอาบน้ำอาบใน นี่ล่ะได้พี่น้องเอ้ย ชีวิต ลูกชาวนาในต่างแดน มันบ่มีสิ่งใดดอกพี่น้องที่เรา ตั้งความหวังลงมือทำแล้วเราสิเฮ็ดบ่ได้ ลูกชาวนาหลังสู่ฟ้าหน้าสู่ดินซะอย่างเฮ็ดได้เบิดทุกอย่างอะเนาะพี่น้องว่าแต่เราบ่คร้าน <laughs> คันเราคร้านนี่มีเงินเป็นล้านนี่ก็เบิดพี่น้อง คันเราบ่คร้านน่ะ เงินจากสิบบาทยี่สิบบาทมันก็สามารถ เพิ่มขึ้นได้เพราะว่าสิบบาท เป็นหยังคือจั่งสามารถเพิ่มได้ติ เงินสิบบาทซาวบาทนะ เราไปซื้อ เม็ดข้าวโพดอยู่บ้านเรามันก็บ่แพงคือจั่งอยู่นี่เนาะพี่น้องเนาะ สิบบาทซาวบาทเราก็ไปซื้อเม็ดข้าวโพดซื้อนั่นซื้อนี่นำเพิ่นมาเราก็มาปลูก เริ่มปลูกทีละน้อยทีละน้อย พอมันขึ้นมาปุ๊บต้นข้าวโพดขึ้นมาปุ๊บอันนี้ จากชีวิตสาวแหล่เด้อพี่น้องจากเงินสิบบาทสาวแหล่ไปซื้อพันธุ์ข้าวโพดนำเพิ่นมาแต่กี้มันก็บ่แพงเนาะอยู่บ้านเราเนาะตอนสาวแหล่เป็นเด็กน้อยนะ สาวแหล่ก็ไปซื้อพันธุ์ข้าวโพดมาสิบบาทมันก็ได้หลายอยู่สาวแหล่ก็มาปลูกมาหยอด มาหยอด พอมันขึ้นปุ๊บสาวแหล่ก็รดน้ำมันซึ่งแต่กี้สาวแหล่บ่ได้หว่านปุ๋ยเดะข้าวโพดเนาะ จักสิซื้อปุ๋ยหยังมาใส่เด็กน้อยเนาะพี่น้อง ตอนนั้นสาวแหล่ก็สิบ่ อยู่ปหกนี่บ่สิบสองปี พอข้าวโพดมันเป็นฝักแก่แล้วสาวแหล่ก็เอาไปขายตัวบัดทีนี้ ถุงละสิบบาทสิบบาท เห็นบ่จากสิบบาทมันก็กลายเป็นเงินหลายบาทได้คันเฮาขยัน แล้วสาวแหล่คิดว่า คนไทยเฮานะ แล้วก็แฮ่งเป็นลูกอีสานชาวนาคือจั่งสาวแหล่นี่ ขยันเบิดทุกคนพี่น้อง ดูเบิดซุคนสาวแหล่ว่า บ่มีผู้ใดขี้คร้านดอกลูกชาวนาเฮาเนาะเพราะว่าเฮาผ่านประสบการณ์มาหลาย ขนาด ดำนาตากฝนเฮาก็เฮ็ดมาแล้วเฮาก็ยังบ่ย้าน เกี่ยวข้าวตากแดดเฮาก็เฮ็ดมาแล้วเฮาก็ยังบ่ย้านตัดอ้อยไฟไหม้ ตากแดด เฮาก็ยังเฮ็ดได้หิ้วปูนบ่นั่น ที่สาวแหล่เว้ามานี่สาวแหล่เคยเฮ็ดมาเบิดพี่น้องบ่แม่นว่าสุขสำบายเดะแต่กี้ก็ได้ พอมาอยู่ต่างแดนก็เฮ็ดโตคือเก่าแล้วพี่น้องนี่ล่ะเขาค่อยว่าบ่ลืม ถิ่นกำเนิดเจ้าของ อยู่บ้านเคยเฮ็ดแบบใดพอมาอยู่ต่างแดนสาวแหล่ก็เฮ็ดจั่งซั้นล่ะพี่น้อง ถึงเราบ่ได้เรียนหนังสือจบสูงก็ช่าง เราก็เอาประสบการณ์ ที่เราเคยอยู่อุดรนั่นล่ะที่เคยอยู่บ้านนั่นล่ะ มาเฮ็ดอยู่ต่างแดน ก่อนจบคลิปนี้สาวแหล่ก็ขอฝากให้พี่น้องกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้สาวแหล่นี่เด้อจ้าเพื่อสาวแหล่สิได้มีแรงสู้ในชีวิตในต่างแดนต่อไป ในภายข้างหน้าสวัสดีจ้า หัวว่าซั่นยุงเป็นยุงตีกันคือเจ้าว่าแหละเนาะ
แม่บ้านของน้องเสร็จแล้วเด้อ